สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะต่ายมานำเสนอนะคะ ดอกกรรณิกานะคะ ซึ่งหลายท่านก็คงจะ ไม่เคยเห็นเนาะ และดอกกรรณิกาไม่ใช่แค่จะหอมนะคะ สวยเท่านั้น ไม่ใช่แค่สวยนะคะ แต่ว่ายังหอมมากๆเลยค่ะ กลิ่นหอมแบบ สุดๆเลยอะค่ะ ตอนนี้นั่งก็ดมกลิ่นไปด้วยนะคะ และไม่ใช่แค่นี้นะคะ ดอกกรรณิกาเนี่ยยังใช้ในการ นำไปย้อมผ้าไหมนะคะ ที่เป็นสีจากธรรมชาติให้สีเหลือง เนี่ยสีจากขั้วดอกของเขานะคะ เนี่ยจากขั้วดอกนะคะ เนี่ยมันจะให้เป็นสีเหลือง พอเราทำแล้วก็จะติดนะคะ ติดในมือของเราเห็นไหมคะเนี่ย เนี่ยค่ะ จะให้เป็นสีเหลืองสวยเลยนะคะ ในกล้องแต่อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ แต่ว่าคือแบบถ้าเป็นแบบธรรมชาตินะคะ ก็จะเป็นสีเหลืองๆเนี่ยค่ะ เนี่ย สีเหลืองนวลๆนะคะ เห็นไหมเนี่ยมันจะต่างกันอยู่นะ ระหว่าง นิ้วสองนิ้ว <laughs> เนี่ยนะคะ จะเป็นสีเหลืองได้จากดอกกรรณิกา เดี๋ยวจะพานะคะ ทุกท่านไปดูต้นของเขานะคะ นี่คือใต้ต้นกรรณิกานะคะ ดอกเขาจะร่วงเต็มเลยค่ะ เนี่ย แล้วเดี๋ยวต่ายว่าจะลองนะคะ เก็บดอกของเขาเนี่ย ไปย้อมผ้าดู ไปทำสีย้อมผ้านะคะ จะลองหาผ้าขาวมาย้อมดู เห็นไหมเนี่ยเนี่ย เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นสีเหลืองๆนะคะ เหลืองธรรมชาติ นี่คือลำต้นของเขานะคะ นี่คือลำต้นของเขา ต้น ต้นที่นี่จะไม่สูงมากนะคะ นี่คือดอก ดอกเขาจะออกช่วงกลางคืนนะคะ ช่วงค่ำอะค่ะ ช่วงค่ำ ตอนนี้คือดอกเขาก็จะ จะยัง เป็นดอกเล็กอยู่นะคะ ช่วงเย็น ช่วงเย็นๆเขาถึงจะบาน ไม่อยากจะเหยียบเลย นี่นะคะ นี่ นี่คือช่อดอกของเขาที่อยู่ในต้นนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ วันนี้นะคะนำเสนอ ที่เป็นสีธรรมชาติ เป็นสีเหลืองนวลจากช่อดอกกรรณิกานะคะ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ